เราจะเอา4เท่าหรือเอา max ไปเลย
อันไหนที่มันฮาที่สุดอะ
แม็ก
เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ของเราอีกแล้ว part ที่เราไหลก็ไม่รู้นะซึ่ง part นี้เนี่ยเบรกเกตก็ไปฟาร์มมาอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ไป <laughs> เจอหมู่บ้าน NPC เบรกเกตก็ทำเส้นทางตรงไปหาเลยอ่ะเพราะว่าใช้ความรู้ในการเขาเรียกว่าสำรวจนะครับแล้วก็สร้างเส้นทางที่ทำให้เราเดินง่ายที่สุดใช่ไหมเบรกเกตพี่เห็นน้องนั่งเล่นอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยวันนั้นแหละ
<laughs>
ก็นี่นะครับทุกคนก็เป็นเส้นทางที่จะนำพาเราไปเจอ NPC เลยนะแล้วก็จะสามารถทำอะไรได้ไปเกตกับ NPC อ่ะ
เราจะไปแลก map ไป Trial Chamber
เป็นแรกแบบไปไอ้นั่นแหละทุกคนก็ตามนั้นเลยแหละไปเกตทำเส้นทางเอาไว้ไกลมากเลยอ่ะคือจะวิ่งไปถึง NPC ได้นี่แม่งน่าจะประมาณ7 วัน 7 คืนนะทุกคน
หมู่บ้านอยู่ห่างอีกประมาณ700กว่าบล็อกได้
นั่นแหละ7 คืนพอดีน้องโอเคเราไปแลกกับ NPC เลยดีกว่าซึ่ง NPC ตัวนี้มันมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องเก็บเลเวล NPC ก่อนป่ะ
มันต้องเก็บเลเวล NPC ให้ max ก่อนนะแล้วก็แบบไป Trial Chamber
คื อน้องไปฟาร์มมาแล้วใช่ไหม
ไปฟาร์มมาแล้ว
แม่งเส้นทาง ไอ้เมื่อก่อนสมัยตอนกูกับพี่พีไป Ender Dragon ก็อย่างนี้แหละเล่นกันอย่างนี้เลย
เออเราก็ฟังกันทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยดูน่าจะเหนื่อยน่าดูเลย
นี่แม่งถ้ากูตายนี่ไม่ต้องให้กูวิ่งมานะ
ไก่ <laughs> Teleport เอาแล้วกัน
กรุณา TP กูไปด้วยโอ้3 วัน 3 คืน
โอ้ดูดิผ่านไปอีกวันแล้ว เฮ้ยยังไงหมู่บ้าน NPC
ว้าวเราเจอหมู่บ้าน NPC แล้วทุกคน หมู่บ้านที่เบเกตอุตส่าห์ไปสอดแสวงหาและฟาร์มมาให้เรา
มันโดนไปช็อตใส่
นี่ทุกคนแล้วผมก็ทำทางน้ำไอ้เบเกตทำทางน้ำเอาไว้ด้วยนะตรงนี้
อ๋อบล็อกหมดพอดีไง ก็เลยต่อลงไปข้างล่างไม่ได้เออ
คือไอ้ตอนเบเกตขุดรูไปหา Warden นะเบเกตได้หินจากตรงนั้นมาเยอะมากเลยเว้ย
ใช่ใช่เป็นหมื่นๆอันเลย
พี่มึงเอาอะไรจาก NPC ไปเปล่า
ไม่ได้เอาไปกูถือขนมปังอยู่
บ้านมันสร้างได้ดีกว่าบ้านพวกกูอีกว่ะ
เนี่ย เฮ้ยอะไรอะ
นี่กูไปได้ enchant มาด้วยอะไรอ่ะ
ไอ้แก
เอาพี่เปิดไปตีมันเลย
มันซอมบี
อ๋อไม่ใช่ซอมบี้
้
การป้องกันตัวมึงต่ำลงงั้นเหรอ
โดน
มันตีกูตายในพริบตาเลยนะ
NPC หายไปไหนเนี่ย
แม่ง โอ้ บ้านแหวกแล้วลาวาลั่นเลย creeper ทำลาวาพุ่งเลย NPC มึงอย่าเอาลาวาใส่ไว้ในบ้านหาพ่อ
5 minutes later.
ไหนน้อง NPC อยู่ตรงไหน
นี่ NPC อยู่งี้
แลก map มาหรือยัง
เนี่ยกดแลก map ได้อยู่ล่างสุด Trial Explorer Map Number 2
เฮียดูหน้าตามันดิหน้าตามันแม่งตอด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 อตอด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 อ
ใช่อยู่ใกล้นิดเดียวเองเนี่ยพี่เอาแผนที่ไปดู
ดูแบบ
มันจะเป็นจุด X กากบาทที่มันเขียนเอาไว้
อ๋อไป
ไปเราไปกันพี่นำเลย
เอาไป พี่นำเลยได้เลยจุด X กากบาทด้านขวาใช่ไหม
ไปตรงเอ็กซ์ ใช่แล้วเราก็ต้องขุดลงไป
เราไปทางข้างหน้าเนี่ยเราก็เจอแล้ว dungeon มันจะโหดขนาดไหนวะอยู่ตรงตีนกูเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ตรงตีนกูเลยเว้ย
ทางก็
มันใกล้ขนาดเนี้ย
ขุดลงเลยมั้ย
ขุดลงเลยก็ได้
จะขุดลงเป็นเส้นตรงเลยหรือว่า
เส้นตรง
เส้นตรงเหรอจะ
เป็นหรือว่าเป็นขั้นบันได
เส้นตรงกูว่าตกตายเนี่ยค่อยๆขุดลงไปอย่างนี้เนี่ย
อ้าวอันนี้เป็นเส้นตรงนะ
เราไม่จำเป็นต้องกลับขึ้นมาหรอก
เฮ้ยแต่ถ้าแบบนี้แม่งมันจะเราจะเร็วมากเลยแล้วขากลับทำไงดีขากลับเราก็หาออกเองแล้วนะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องขากลับแม่งง่ายขาไปแม่งยากอยู่แล้วเกมเนี่ยแม่งแล้วเราจะไปฆ่า Ender Dragon ได้จริงเหรอวะ
ด้วย speed ขนาดนี้นะ
มันบินแบบ
อาจจะได้นะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ dungeon เหรอ
เนี่ยที่นี่เหรอ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไปต่อเร็วไปต่อเร็วเดี๋ยวพี่ตัวอะไรมาไปเร็วขุด
เดี๋ยวขุดไปขุดมาโดนลาวาใช่ไหม
พี่ไม่กลัวหรอก
ว่ะ ลาวาแย่มาหนึ่งดอกนี่แม่งรู้เรื่องเลยเฮียโอ้โหเงยหัวขึ้นไปกูหมดกำลังใจเลยเฮีย
แม่งหย่อนซอมบี้มาสักตัวดิ
ผมว่าเราลึกเกินไปแล้วเราต้องขุด รอบๆข้างเพื่อเริ่มหาแทนละ
เอาไงดี แม่งขุดออกไปทักบล็อกได้เฮียกันเฮ้ย โอ้
โอ้ยสูตรเหรอ
มึงเกิด ไม่กันพี่หายใจไม่ออก
รีบรีบรีบขึ้นไปจุดเลยจุดยืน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 
โอ้
มาจุดยืนมาจุดยืน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกูหายใจไม่ออกกูเกือบตาย
มาจุดยืนมาจุดยืนมาจุดยืน
โอ้
มาแล้วอะ
ขึ้นมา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 ตรงไม้ขึ้นมาตรงไม้
พยายามขึ้นอยู่อะ ตรงนี้เหรอ
พี่
เวกเก เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้มันเกมจะตายจริงนะ
ไอ้เหี้ยไม่เก็ตมึงฆ่าพี่โอ้ย
เราต้องรีบไป เฮ้ยนี่แป๊บนึงเหมือนเราเจอ
ขุด
trap chamber แล้วป่ะแป๊บนึงนะ
เหรออ๋อนี่เหรอ
เนี่ยบล็อกตรงนี้แปลกๆ
ว่ะ ขุดออกเลย
TP TP พีพี TP พีพีเลย
เอาเดี๋ยว
ใช่กูจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเจอแล้วไปเกต
เฮ้ยนี่ไง trap chamber ระวังนะมันเร็ว
เฮ้ยระวังนะมันเร็ว พี่อย่าไปขุดมั่วนะ นี่คืออะไรอ่ะ
มันคือเพชร
อุ้ย
เฮ้ยหายแล้ว
เดี๋ยวกูเอาพวกบล็อกออกไปก่อนเกะกะใช่ไหมเสียงอะไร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 ว้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ตายตาย
อะไรตัวอะไรตัวเลย
ตายในพริบตาเลยวันนี้ไปเกต
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดมึงมาหากูเร็ว เฮ้ยเจอเพชรสามัน
โอ้ silverfish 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 help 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 help
พี่กูต่อบล็อกขึ้นมา
เฮ้ยกูตีให้กูตีให้
โอ้
พี่ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วมึงไม่ทันแล้วไอ้กูยังอยู่นะกูต่อบล็อกขึ้นมา ฆ่ามันฆ่ามัน
ชุดพี่จะแตกกันตัวแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เอาของในกล่องเพิ่มมีอยู่
ระวังนะหนอน silverfish อันตรายมากเลย
แม่งเอ้ยหนอนไปตีจุดสปอนมันได้ปะ
กูกำลังจะเข้าไปตี
มัน รู้สึก spawner อันนี้ตีไม่ได้ป่ะมันต้องเราต้องตีเรื่อยจนกว่ามันจะหมดเองแล้วมันจะ drop ของให้เราเนี่ยพี่บูมมาดูมัน drop ของให้เรา
เดี๋ยวอ๋อมัน drop แล้วมัน drop แล้วนี่ไงมัน drop ของเห็นแล้วพี่ดูอยู่
แม่งมันไส้วะ
มันจะมีโอกาส drop กุญแจอยู่แล้วถ้าเกิดเป็น drop กุญแจเราเอาไปนี่ได้เราเอาไปแลกได้แลกของ
แม่งน้ำมาจากไหนวะ
หน้าไม่เอาไปเกตชัวร์
ไม่ใช่น้ำผม
ไม่ใช่น้ำผมเหรอ
<laughs>
แม่ง
โอ้ น้ำไข่
ไม่ใช่น้ำหมูพี่บุ๊พี่พีได้กุญแจป่ะตอนเดินผ่านกล่อง
ไม่มีอะไรในตัวเลยสักอย่าง
กูเหมือนได้ยินเสียงอะไรในนี้ มี ที่ใหม่ที่ใหม่ที่ใหม่ เฮ้ยติดพิษด้วยมันยิงแล้วติดพิษไอ้เหี้ยแม่งเป็น skeleton มันติดพิษอะไอ้สัตว์โคตรเถื่อนเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้ว
เอาของจริงไป
เฮ้ยทำเสียงโคตรดีเลย
วางไม้เป็นรูปนี้แล้วหลังจากนั้นก็เอานี่ใส่เป็นหนึ่งดอกภาพถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้ว
นี่โอเคถูกแล้วตัวแล้วได้แล้วได้ละ
อ้าวนี่ผม กำลังตีขามันอยู่
โอ้
รอแล้วมันโหดอ่ะ
ผมกำลังตีขามันอยู่เนี่ยพี่บุ้มเทคนิคตีขาเนี่ยตีขามันได้เลยตีขามัน
โอ้ย splash damage
มันมีตัวอยู่ข้างบนด้วยนะถือธนูอ่ะ
มาแล้ว ไปเรียบร้อยชนะแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วชนะแล้วโอ้ยขนมปังมาโอเค
ไม่ได้กุญแจ ได้ potion of regeneration เนี่ยใครจะใช้4
ไม่ได้
เฮ้ยนี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
วินาทีแป๊บเดียวหมด
ข้างล่างข้างล่างมีอัน
มี spawner spawner spawner
ไปเก็ต
เราลองสู้ให้หมดเลยจนกว่าได้กุญแจข้างบนก็มีข้างบนก็มี
เฮ้ย โอ
โอ้
้
ยป้องกัน10 ทิศ
ไม่แค่นี้ไปแล้ว
รีบไปเลย
โอ้ยหามัน
เฮียกูกันแล้วกู hold the door อยู่ทุกคนเฮ้ย
พยายามแล้วพยายามอยู
กูเราไปเกลียดว่าไป
่
เดี๋ยวกูจัดการให้ไอ้ธนูเนี่ย โอ้กูได้ตีเดียวเองอะ
เอ้ยโลจะแตกแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอาปาก
เฮ้ยนี่กุญแจได้กุญแจแล้วเนี่ยคนละอันเลยสามคนละอันเนี่ยเอาไปคนละอันเอาไปคนละอันเนี่ย
พี่เก็บไปนะเมื่อกี้
แล้วกดเปิดเนี่ยกดเปิดตรง
เก็บแล้ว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 
เนี่ยพี่บุ๋มเอาไปเอากุญแจไปนี่มาสุ่มกาชาตรงนี้ได้เปิดได้ของดี
โอ้ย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 อะไรอ่ะได้อะไรบ้างอ่ะ
โอ้ iron แบบออฟป้องกัน50อะมึงดูดิ
Protection Unbreakable โอ้ยเพชร
ผมได้
ได้เพชรไอ้เหี้ยเพชร enchant
เราต้องไปหาเพิ่มเรามันมีโอกาสได้ค้อนอาวุธใหม่เมตร
แม่งชุดกูเกือบแตกทั้งตัวแล้วหมวกแตกก็แล้ว
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
มัน รู้แล้วว่าตอนนี้กูทำงานให้โคโนฮะดูดิกระบังหน้าแม่งโผล่แล้ว
<laughs>
เราต้องลงไปข้างล่าง
เย้
แม่งมันยิงติดพิษอ่ะเฮ้ยไปเก็ตพี่มีสูตรดีๆ พี่มีลาวา
ได้นะ
เฮ้ยสูตรเหรอสูตรใหม่เหรอ
เป็นไงล่ะโดนลาวากูไอสัตว์ตายเปล่าไม่ได้ผลว่ะ
ว้าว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  จารานิโม
นี่ตายป่ะตายแล้ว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 
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือตัวเดียวป่ะ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออเอาลาวาเทใส่เว้ย
มันโอ้ยมันมีตัวข้างล่างมันชุบเกาะทองเกาะพี่พี
ตัวข้างล่างเป็นชุดเกาะทองเชี่ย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 
ข้างล่างมันชุบเกาะทองชุบเกาะพี่พี
นี่ไหลลงไปโดนเลยลูกเรียบร้อย เฮ้ยได้กุญแจ2
ไปยัง
ลูก
เฮ้ยเอาไปเปิดข้างบนไปเปิดข้างบน
พี่กูมีกุญแจ3 ดอกเลย
ไปเอาไปเปิดเลยมันสุ่ม
นี่เปิดตรงนี้ก็ได้พวกมึง
กุญแจ3 ดอกดอกแรก เฮ้ย
โอ้ย
ดอกที่2ใส่ดอกที่2ไม่ได้ทำไมวะ
มันมี limit การใส่อยู่
ตรงนี้ นี่อะไรอ่ะ
ให้พี่ได้อะไรเมื่อกี้
ได้อะไรอ่ะ
นี่ได้เนี่ยพวกมึงดูดิคืออะไรก็ไม่รู้กูไม่เคยเห็นโล่พันใหม่
เฮ้ยกู ได้น้ำยาแบดโอเมนน่ะ
มันทำให้เอาไว้สู้หมู่บ้าน NPC สู้ raid มันทำให้เวลาเราเข้าหมู่บ้าน NPC แล้วสู้ raid ทันที เฮ้ยเป่าลมได้พี่บุ้ม
ฮะ
ปู
อุ้ยเหี้ยไม่เล่นดิ
มันเล่นได้แค่ครั้งเดียว
ไอ้กูเหมือนมีอยู่กูมีวิญญาณ12 อัน
โอ้ยจะตายจะตาย
<laughs> มันกดได้ทีละอัน
ไอ้เหี้ยคาถาลมหมดแล้วอ่ะดันไม่มีอะไรแล้ว
มันน่าจะมีอีกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแค่นี้ละจะมีแค่สู้สุ่มสู้สุ่ม
ไม่มีบอสเลยโอ้ไปเก็บหน่อยฟรีนะขุดมาตั้งไกลอ่ะ
ไอ้เราไปอยู่ข้างล่างนั่นเลยแรงความเร็วของมันถ้าเราได้ความเร็วมันแล้วก็เราต้องไปถึงหมู่บ้าน NPC ในเร็ววันแน่นอนอ่ะ
โอ้โดนยิงโอ้โหโอ้โห
ลาก่อนไปเกต
โดน
บอมเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มองวิ่งไม่มองกูเลยนี่หว่า
เย้ ไอ้เหี้ยกูต้องรีบวิ่งไปก่อน
เดินเบียดกันทำไมเฮ้ยเกลียดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าวับมาหากูนะไอ้สัตว์ อย่าเบียดกูตกแล้วไอ้กูมีบัฟอย่าเบียดกูตกอย่าเบียดกูตก
ไป
กูไม่ได้เบียด
เลดขึ้นเราจะสู้ได้ไงชุดเราไม่พร้อม
เราก็ดักอยู่ในหมู่บ้านดิรอมันเข้ามาแล้วลุมตีไว้
มันตีทะลุได้นะ
ตีทะลุเลยเหรอ
มันมีนักเวทตีทะลุได้อยู่
เฮียแล้วเราจะเป็นนักเวทได้ตอนไหน
<laughs> ไม่มี
แม่งมันต้องอัพคลาสมาแล้วไหมครับอ่ะ ฮะ
หมดยังอ่ะบัฟ
ฮะโอ้
โอ้
แล้วทำไมผมไม่รอด
ไอ้เหี้ยเล่นไมครับไม่เก่งไปเก็ต ไปมาแล้วเลทแล้ว อ่อนอ่อนไหนมันจะมาตอนไหน
กูอยู่ข้างบนเนี่ย
มาบาแล้วแต่เว็บแรกไม่ค่อยน่ากลัวหรอกเว็บแรกมีอะไรน้อย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ เออ เออโอ้
หือดิหือหือ
เอากูไปที
เว็บแรกมันน้อยเว็บแรกปลอดภัยอยู่มันน้อยมันน้อยเว็บแรกปลอดภัยอยู่
มันยิงเข้ามาได้วะ ปักเลยตรงอะ
เว็บแรกยังไม่มีตัวอันตรายเราช่วยเราตีได้
แล้วไงจะแปะผิดนะ
แปะอะไรพี่
ไอ้ธงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่
ระวังกดผิดเป็นแปะหัวเดินตะก่อนนะ
<laughs> มันไม่มี มันไปมี
ไปเกตพาดหน้าพี่ขอสะพานเพชรแล้วก็หัวเดินแล้วก็เรียงกันได้ไหม
<laughs> มันทำเรื่องแต่ part นี้จะอยากได้จริงๆ
อ้าวใช่เหรอ ฮะ
<laughs> เสียงอะไร
ฮะ
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
มันร้องหอ
5 minutes later.
เมื่อกี้โดนยิงตรงไหน
เออใช่โดนยิงตรงไหนเมื่อกี้มัน
เมื่อกี้โดนยิงตรงไหน
เนี่ยโดนยิงข้างล่างดิ กูโดนยิงข้างนี้
น่าเป็นธนูตวง
เหี้ย
ฮ่า ฮ่า
ว้า
ไอ้เหี้ยหันมากูตกใจหมดเลยเมื่อกี้ต้องเมื่อกี้ตายพวกกูต้องแย่แน่นอนเดินใหม่นะเมื่อกี้
กูชุดแตกทั้งตัวเลยอะ
หนีแล้วผมหนีมาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
จุดซ้ายอยู่ไหนรอเช้าก่อนมั้ย
โอ้ย
อี
<laughs>
โอ้ยปวดเยี่ยว เชี่ยให้กูยิงมีกูรถแล้วจะตีทำเหี้ยอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นศัตรู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวพวกกู
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งกูปวดเยี่ยวอย่าเพิ่งดึงกูไป
นั่นศัตรู รอเช้ารอเช้า
โอ้ยพี่บูม
ไปกันไปกันไปกันยาวไปกัน
ดูกู ไปดูกูไปดูกูไป
พี่บูม
ไปกันไปกันไปกันรีบบอกมาเลยไปกัน
ดูกูไป
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
พี่บูม
ไอ้ลุย
กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่
เฮียนี่แม่งเอาไปไกลๆดิเฮีย
โอเคตายแล้วเว็บ2
กูเก็บแครอทโอ้โหแม่งเพิ่งเว็บ2เองเหรอ
เว็บ2
แม่งจะมาเลทที่อะไรหมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรสักอย่าง เฮียผมมีแครอทมาฝากอยากให้คุณได้กิน
ใครยิงกูวะ
โอ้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 ยกี่ตัวเนี่ย แม่งเอ้ย นี่อยู่ข้างนี่อ่ะ
โอ้ยมันทำลายประตู หมดเลยหมดเลย
ตายหมดเลย
อะไรยังไงวะ
ผมเกิดตรงนี้เพราะว่าผมไอ้นี่ผมกดนอนเตียงเอาไว้ผมเกิดตรงนี้
โอ้ย
ผมเกิดตรงนี้ผมนอนเตียงเอาไว้ผมนอนเตียงเอาไว้
โอ้ย
ผมนอนเตียงเอาไว้
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ตู้ Vindicator นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
มันเป็นขวานนะมันเลยตีแรง
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
มันเป็นขวานแล้วตีเร็วมันเลยแรง
แล้วมา
พระเจ้า
บ้านแล้ว
พระเจ้าช่วย
แล้วเอ้ย
ไกลแต่ตายเกิดวนเวียนนะ
เฮ้
โอ
ย
้
หยุดตีได้แล้ว
พี่จะตีกันเอง
มึงอย่าหยุดตีแล้วแม่งมันใช้ทักษิณเสนฆ่ากูไอ้เหี้ย
ไอ้ดาบของมึงไง
แล้วพี่จะฆ่ากันเองทำไมเล่า
มันอยู่ข้างในไปเกณฑ์ ยิงมัน
มองไม่เห็นมันอะ
โอ้
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ข้างหลังข้างหลังมึงหลังมึง
มันอยู่ในบ้านเรา
ว้าว
มันอยู่ในบ้านเรามัน
ว้าว
เฮ้ยมันเดินกันมา
เข้าไปแตะ มันเข้าไปแตะไปเขตหนึ่งทีไอ้เหี้ย
มันเป็นตัวขวานมันตีแรง
ที่ไหนแล้ววะ
เฮ้ย
กลัวนะเกลือ
แยกบ้านกันอยู่แยกบ้านกันอยู่ผมอยู่บ้านหลังนี้
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูฆ่ามันเอง
ผมอยู่ แยกบ้านกัน
แม่งเดินมาชนเฉยๆ
เออหมดแล้วหมดแล้วหมด
เรียบร้อย
เฮ้ย
แล้วหมดแล้ว
ยังมีเว็บต่อไป
ไหน เว็บแล้วเหรอ พี่ไม่เห็นอะไรเลย
เอาหมดแล้วเออมันแค่นี้เออ
หมดแล้ว
ปกติต้องมีต่อ
เฮียมันไม่ตายเลย ไอ้เฮียคอนโบกระจอกไอ้เฮีย
เฮ้ยหนีได้เลยกูยิงแม่งเลยตรงนั้น
กลับบ้านก่อนแล้วโชคดี
โอ้ วันนี้ ไอ้เหี้ยนั่นนอนไอ้เหี้ยอะไรจะตีทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เย็นแม่
โอ้ย
ไอ้เฟรมวอลไฟวอลวิสาด อย่าตรงนี้อย่า ไอ้ภาพตัด ภาพตัด ภาพตัด
นั่นนี่กดนอนเตียงบ้านก่อน
ไอ้นี่ก็มั่งมองกูจังเลยกูระแวงเนี่ย
นี่แย่งนั่ง
ปี้เลย
แย่งนั่งเลยเฮีย
บีตัวแตกเว้ย
โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็ Minecraft ของเรา part นี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วนับว่ามีการพัฒนาเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you ในจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย